สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรัฐบาลไทยของวันที่ 1 เดือน 7 นะคะ นำมาฝากทุกคนเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ My Love JJ 598 Channel ไม่มีญาณวิเศษนะคะ ใดๆทั้งสิ้น หรือว่าช่องยูมารุมฮักนะยูนี่แหละค่ะ ไม่มีญาณวิเศษใดๆทั้งสิ้นที่จะหยั่งรู้อนาคต ไม่มีตาทิพย์นะคะว่าตัวเลขจะมาตัวไหน เป็นแค่การคำนวณคิดค้นขึ้นมาตามสูตร เป็นแนวทางนำมาฝากนะคะทุกคนเนาะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยเรานะคะ รัฐบาลไทยสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนเนาะ มาดูกันว่าวันที่ 16 สูตรนี้จะเข้าไหมนะคะ ก็คือเด่นเขา 3 ตัวเนี่ยมา 1 ถึง 2 ตัวนะคะทุกคนเนาะ ก็คือมี 6 มี 8 มี 5 นะคะ อันนี้ก็คือบางครั้งมาถึง 3 ตัวนะคะทุกคน อันนี้ก็คือนานๆนะคะ แต่ว่า 1 ถึง 2 ตัวนี้จะมีให้เห็นอยู่นะคะทุกคนเนาะ ก็คือเอามาเป็นแนวทางเพื่อเปรียบเทียบนะคะทุกคน ไม่ใช่สูตรเด่นนะคะ คือเอามาเปรียบเทียบกันว่าสูตรไหนจะมานะคะ วันที่ 16 ที่ผ่านมาก็ตามที่บอกนะคะ เข้าตัวรองนะคะ คือ 0 นะคะทุกคน My Love J ไม่มี 4 เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดวันที่ 1 เดือน 7 นะคะ เดือนกรกฎาคมเนาะ ให้เด่น 01 นะคะ จับคู่ 01 09 19 84 83 43 3 ตัวนะคะ 901 809 419 384 083 143 4 ตัว 8901 0384 3419 เด่น 01 นะคะ ในสูตรกำลังวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรประจำ สูตรประจำของ My Love JJ ก็เข้าตัวรอง 4 นะคะ เข้าตัวรอง 4 เขาแยกกันอยู่นะคะ สองสูตร เรามาดูของวันที่ 1 เดือน 7 นะคะ มาดูว่าสูตรนี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ให้เด่น 80 นะคะ จับคู่ 80 81 01 46 45 65 สามตัวนะคะ 180 481 601 546 845 065 สี่ตัว 6180 8546 4601 เด่น 80 นะคะ ก็ครบแล้วสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ ก็หวังว่าสูตรจะกลับมาเข้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ รัฐบาลไทยถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่กันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของพรุ่งนี้นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ